ได้แสดงธรรมเทศนา พรรณนาสัตติธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมเพิ่มพูนกุศลบุญราศี แก่สาธุชนทั้งหลาย ผู้ขวนขวายใส่ใจในการกระทำกุศลความดี อันเป็นการสร้างพื้นฐานทางคุณธรรมและจริยธรรมสัมมาปฏิบัติตามสมควรแก่เวลาต่อไป ดำเนินความว่า อันความประพฤติดีคือทำตัวให้เป็นคนดี ย่อมเป็นที่ปรารถนาของคนโดยทั่วไป แต่ความดีนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยากสำหรับบุคคลผู้มีสันดานชั่วช้า เพราะบุคคลผู้ชั่วช้าแม้จะกระทำความดีบ้าง ก็รู้สึกฝืนใจเต็มที ตรงกันข้าม คนดีทำความดีได้โดยง่าย และไม่ปรารถนาที่จะกระทำความชั่ว ที่เป็นดังนี้ เพราะความดีนำความสุขมาให้ ความชั่วนำความทุกข์มาให้ ผู้มีปัญญาจึงเว้นความประพฤติชั่วเสีย ทำแต่ความดี กล่าวคือ ประพฤติตัวเป็นคนดีโดยฝ่ายเดียว แท้จริงบุคคลในโลกนี้ ย่อมมีธรรมที่พึงจะประพฤติปฏิบัติอยู่ครบบริบูรณ์แล้ว และธรรมอันเป็นหัวข้อแห่งความปฏิบัติก็เตรียมพร้อมที่จะให้บุคคลผู้ปฏิบัติได้ประสบผลที่พึงประสงค์ พระบรมศาสดาทรงประสงค์ให้สาธุชน ได้รับความสุขความเจริญด้วยการประพฤติดีปฏิบัติชอบ ให้ประกอบกรรมอันเป็นสุจริต จึงได้ตรัสพระพุทธภาษิตเตือนใจพุทธบริษัทดังที่ได้อัญเชิญมาเป็นวิกเขปบท ณ เบื้องต้นดังนั้นว่า Dhammaccare sucaritaṃ, na taṃ duccaritaṃ care, dhammacārī sukhaṃ seti, asmiṃ loke paraṃ hi ca. แปลว่า บุคคลพึงประพฤติธรรมให้สุจริต ไม่พึงปฏิบัติธรรมนั้นให้ทุจริต เพราะผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า แท้จริงธรรมดาบุคคลจะทำตนให้ดี เป็นที่รักใคร่นับถือของผู้อื่นได้ ต้องอาศัยการรู้จักฐานะอันเป็นหน้าที่ของตนเสียก่อนว่า ตนมีหน้าที่อย่างไร จะต้องทำอย่างไร และปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้อง ทำด้วยความสุจริตใจ มีเมตตาจิตเป็นเหตุอนุเคราะห์ มีหน้าที่เกี่ยวข้องกันอย่างไร ก็ปฏิบัติหน้าที่นั้นด้วยความเต็มใจ ตามหลักธรรมที่โบราณบัณฑิตได้วางไว้สำหรับผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องกัน ดังต่อไปนี้ บิดามารดาพึงปฏิบัติต่อบุตรธิดาโดยสถานห้าคือ 1. ห้ามมิให้บุตรธิดากระทำความชั่ว 2. แนะนำบุตรธิดาให้ตั้งอยู่ในความดี 3. ให้ศึกษาศิลปวิทยา 4. จัดการหาสามีหรือภรรยาที่คู่ควร 5. มอบทรัพย์ให้ในเวลาอันสมควรเท่าที่จะให้ได้ เมื่อบิดามารดาปฏิบัติต่อบุตรธิดาในธรรมห้าประการนี้แล้ว ชื่อว่าปฏิบัติธรรมนั้นเป็นสุจริต เหมาะแก่หน้าที่ และย่อมทำให้บุตรธิดาเกิดความซาบซึ้งยิ่ง ซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณนั้นที่มีแก่ตนเอง บุตรธิดาเมื่อได้รับการปฏิบัติจากบิดามารดาดังกล่าวแล้ว สมควรทำตนให้เป็นคนกตัญญูกตเวที โดยปฏิบัติในธรรมห้าประการคือ 1. บิดามารดาได้เลี้ยงเรามาแล้ว ต้องเลี้ยงตอบแทนท่าน 2. ช่วยทำกิจการงานของบิดามารดาสุดกำลังความสามารถ 3. ดำรงวงศ์สกุลไว้ไม่ประพฤติตนให้เกิดความเสียหายแก่สกุล 4. ประพฤติตนให้สมเป็นผู้ได้รับทรัพย์มรดก 5. เมื่อคราวที่ท่านล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศให้ท่าน บุตรธิดาผู้ปฏิบัติตามหัวข้อที่กล่าวมานี้ ชื่อว่าทำหน้าที่ของตนเป็นสุจริตธรรม ย่อมเป็นที่ปรารถนาของกัลยาณชน มีบิดามารดาเป็นที่สรรเสริญแห่งสาธุชนทั้งหลาย สมด้วยนัยแห่งพุทธภาษิตที่ว่า โอวาทการี คตโปสี กุลวังสัง อาหาปยัง สัทโธ สีเลนะสัมปันโน ปุตโต โหติ ปสังสิโย แปลความว่า บุตรผู้ทำตามโอวาท บำรุงเลี้ยงท่านผู้เลี้ยงมาแล้ว ดำรงวงศ์สกุลมิให้เสื่อมคลาย เป็นคนมีศรัทธาถึงพร้อมด้วยศีล เป็นผู้บัณฑิตอันพึงสรรเสริญดังนี้ อันปวงชนจะเป็นพลเมืองดี เป็นกำลังของประเทศชาติได้ด้วยการอบรมในวิทยาการ และหลักจรรยาอันถูกต้องตามกาลสมัยในเบื้องต้น มารดาบิดาได้ทำหน้าที่ขัดเกลาอัธยาศัยบุตรธิดา ดังแสดงมาแล้ว แต่ผู้ปกครองก็ไม่อาจอบรมบุตรธิดาได้ตลอดกาล จึงมีบุคคลอีกจำพวกหนึ่ง รับหน้าที่เป็นผู้อบรมบุตรต่อจากผู้ปกครอง คนจำพวกนี้ได้แก่ ครูอาจารย์ ผู้ประสาทศิลปวิทยาแก่บุตรทั้งหลาย ท่านเหล่านี้มีหน้าที่รับผิดชอบในการถ่ายทอดความรู้แก่บุตร เพื่อที่เขาเหล่านั้นจะได้เป็นพลเมืองดี เป็นกำลังของประเทศชาติต่อไปในอนาคต จึงต้องมีเมตตากรุณาแก่อนุชนเพื่อนร่วมชาติ ต้องรู้จักหน้าที่ของตน และต้องประพฤติหน้าที่ของตนให้เรียบร้อยด้วยดี ต้องประกอบด้วยคุณธรรมของครูอาจารย์ คุณธรรมอันเป็นหน้าที่ของครูอาจารย์นั้นมีห้าประการคือ 1. แนะนำสั่งสอนดี 2. ให้เล่าเรียนดี 3. บอกศิลปวิทยาให้สิ้นเชิง ไม่ปิดบังอำพราง ไม่ลำเอียงโดยปราศจากการทั้งปวง ยกย่องความดีให้ปรากฏในเพื่อนฝูง ทำการป้องกันในทิศทั้งหลาย กล่าวคือ ศิษย์จะไปในที่ใดก็ช่วยอำนวยความสะดวกไม่กีดกันโดยประการใด ครูอาจารย์ผู้ปฏิบัติคุณธรรมดังกล่าวมานี้ครบถ้วนบริบูรณ์แล้ว จัดได้ว่าประพฤติธรรมที่เป็นสุจริต ย่อมได้รับความยกย่องนับถือจากประชาชน และเป็นที่เคารพนับถือของศิษย์ทั้งหลาย บรรดาศิษย์ผู้มีกรณียกิจติดต่อครูอาจารย์ ควรเข้าใจครูอาจารย์ว่าเป็นประหนึ่งผู้นำให้พบความเจริญมุ่งหวังความสำเร็จของศิษย์ แต่ถ้าถือว่าเป็นเสมือนหนึ่งลูกจ้าง หรือคนแจวเรือจ้าง เมื่อคิดเช่นนี้แล้ว ความดูหมิ่นต่อท่านผู้สูงกว่าโดยชาติ โดยวัย โดยคุณภาพ ซึ่งไม่ควรที่เยาวชนผู้เป็นบุตรธิดาที่ดีของบิดามารดา และพลเมืองดีของชาติจะพึงกระทำได้ ทั้งความเกเรว่ายากสอนยาก ก็จะเป็นเงาตามตัว เพราะเหตุนั้น บุคคลที่ดูหมิ่นดูแคลนผู้มีอุปการะคุณด้วยอาการใดๆ นั้น พึงทำความเข้าใจว่าผู้นั้นเท่ากับพยายามขบเหล็กด้วยฟัน หรือพยายามกลืนไฟ เพราะการกระทำเช่นนั้นเป็นเหตุให้เกิดความท้อใจในอันจะฝึกสอน เป็นเหตุนำภัยมาสู่ตน ด้วยเหตุนี้บัณฑิตทั้งหลาย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น จึงทรงแนะนำให้ศิษย์รู้จักหน้าที่ของตน อันจะต้องปฏิบัติต่อครูอาจารย์ และปฏิบัติธรรมนั้นให้สุจริต คุณธรรมอันเป็นหน้าที่ของศิษย์มีปริยายเป็นห้าประการเช่นกันคือ 1. ลุกขึ้นยืนรับ 2. ยินดีคอยรับใช้ 3. เชื่อฟังโอวาทโดยเคารพ 4. อุปัฏฐากบำรุง 5. ตั้งใจเรียนศิลปวิทยาโดยเคารพ ศิษย์ผู้รู้จักคุณธรรมอันเป็นหน้าที่และประพฤติดีปฏิบัติชอบตามนั้น ชื่อว่าประพฤติธรรมนั้นให้เป็นสุจริต ย่อมได้รับความยกย่องจากครูอาจารย์และวิญญูชนทั้งหลาย ตามปกติของบุคคลผู้เจริญวัยแล้ว จำต้องมีที่อาศัย มีครอบครัวเพื่อตั้งตัวเป็นหลักเป็นฐาน มีคู่ครองเพื่อช่วยกันคิด ช่วยกันหาและรักษาทรัพย์สมบัติ สามีภรรยาคู่อยู่ด้วยกันไม่ได้นานนัก ก็มีอันต้องแยกจากกัน ที่แย่กว่านั้นบางคนมีบุตรด้วยกันแล้วยังแยกจากกันก็มี บางคู่อยู่ด้วยกันตลอดชีวิต ทั้งนี้ด้วยอำนาจการรู้จักปฏิบัติหน้าที่ของตนให้เป็นสุจริตมากน้อยตามฐานะ อันสามีภรรยาพึงจะปฏิบัติต่อกัน เพื่อให้การอยู่ร่วมกันเป็นไปด้วยความสงบและเรียบร้อย ไม่แตกร้าวกัน ผู้เป็นสามีจะต้องปฏิบัติต่อภรรยาด้วยฐานะห้าประการดังนี้ 1. ด้วยการยกย่องว่าเป็นภรรยาจริงๆ 2. ด้วยไม่ดูหมิ่น 3. ด้วยไม่ประพฤตินอกใจ 4. ด้วยมอบความเป็นใหญ่ให้ 5. ด้วยให้เครื่องประดับ ธรรมทั้งห้าประการนี้ เมื่อสามีได้ประพฤติปฏิบัติให้เป็นไปในภรรยาของตนโดยเรียบร้อยด้วยดีแล้ว ย่อมได้ชื่อว่าปฏิบัติธรรมเป็นสุจริต ภรรยาที่ดีเมื่อได้รับการปรนนิบัติจากสามีด้วยฐานะทั้งห้าประการดังกล่าวมาแล้ว คุณสมบัติเหล่านี้ ชื่อเสียง เกียรติยศ วงศ์สกุล เป็นสิ่งจำเป็นต้องสงวน เพื่อป้องกันไม่ให้ร้าวรานกันเกิดขึ้น กุลสตรีผู้เป็นภรรยาควรทราบธรรมอันเป็นหน้าที่ของตนที่ควรปฏิบัติดังนี้ 1. จัดการงานดี 2. สงเคราะห์คนข้างเคียงสามีดี 3. ไม่ประพฤติตนนอกใจสามี 4. รักษาทรัพย์สมบัติที่สามีหามาได้ 5. เป็นคนขยันในกิจการทั้งปวง ภรรยาผู้ปฏิบัติเรียบร้อยในหน้าที่ของตนดังกล่าวมานี้ ย่อมเป็นที่รักใคร่พอใจของสามี ย่อมสมานสามัคคี ปรองดองกันได้อย่างดี ได้ชื่อว่าประพฤติธรรมเป็นสุจริต การดำรงชีวิตอยู่ในโลกจะอยู่โดยลำพังคนเดียวไม่ได้ เพราะต้องประกอบกิจการเพื่อประโยชน์ในการครองชีพของตน และบุคคลในครอบครัว จึงต้องมีการติดต่อคบหาสมาคมกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเป็นธรรมดา ดังนั้น บุคคลผู้จะคบมิตรจำต้องรู้หน้าที่ที่จะพึงปฏิบัติต่อกันว่าควรทำอย่างไรจึงจะประสบผลประโยชน์ในการคบหา พระบรมศาสดาทรงแสดงธรรมที่มิตรพึงจะปฏิบัติต่อมิตรไว้ดังนี้ 1. ให้ปันสิ่งของที่ควรปัน 2. เจรจาด้วยคำที่ไพเราะ 3. ประพฤติประโยชน์ต่อกัน 4. ประพฤติเป็นผู้มีตนเสมอไม่เย่อหยิ่ง 5. ไม่แกล้งกล่าวให้คลาดเคลื่อนจากความจริง บุคคลผู้ประพฤติดีในหน้าที่ของตนดังกล่าวมานี้ จัดว่าประพฤติมิตรธรรมให้สุจริต ย่อมเป็นที่รักใคร่ของมิตรสหายผู้ร่วมคบหาสมาคม บุคคลผู้ได้รับการอุปการะอัธยาศัยอันดีจากมิตรสหายของตนแล้ว ควรบำเพ็ญจรรยาอันดีต่อกันด้วยไมตรี ไม่ทุจริตต่อหน้าที่ กล่าวคือต้องปฏิบัติตนดังนี้ 1. รักษามิตรผู้ประมาทแล้ว 2. รักษาทรัพย์ของมิตรผู้ประมาทแล้ว 3. เมื่อมีภัยมาถึงเป็นที่พึ่งได้ 4. ไม่ละทิ้งในยามวิบัติ 5. นับถือตลอดถึงวงศ์สกุลของมิตร ผู้ประพฤติชอบในหลักห้าประการดังกล่าวแล้ว ชื่อว่าประพฤติธรรมเป็นสุจริต ย่อมสามารถคบหาสมาคมกับมิตรสหายโดยราบรื่นชั่วนิรันดร์ บุคคลผู้เป็นนาย อยู่ในฐานะผู้บังคับบัญชาในการปกครอง ควรต้องสงเคราะห์บุคคลในปกครองด้วยหลักธรรมห้าประการคือ จัดหางานให้ทำตามสมควรแก่กำลัง 2. ให้อาหารและรางวัล 3. รักษาพยาบาลในเวลาเจ็บไข้ 4. แจกของมีรสชาติดีประหลาดให้กิน 5. ปล่อยให้พักผ่อนหย่อนใจในคราวที่ควรพักผ่อน นายผู้มีอัธยาศัยดี มีไมตรีจิตต่อผู้น้อยที่อาศัยอยู่ภายใต้บังคับบัญชา เช่นนี้ ย่อมเป็นที่เคารพยำเกรงของผู้น้อย เพราะความดี นายผู้ทำหน้าที่ของตนด้วยเมตตาจิตเข้าประกอบเช่นนี้ ย่อมเป็นเหตุให้ผู้น้อยมีความซื่อตรง ไม่กระด้างกระเดื่อง คนใช้หรือลูกจ้าง หรือบุคคลผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา เมื่อได้รับการสงเคราะห์จากนายหรือผู้ใหญ่เช่นนี้แล้ว เมื่อหวังพึ่งท่านต่อไป ควรเอาใจใส่ต่อหน้าที่ของตน พระทศพลทรงแสดงธรรมที่ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาจะพึงปฏิบัติต่อผู้บังคับบัญชาไว้ดังนี้ ลุกขึ้นทำงานก่อนนาย 2. เลิกงานทีหลังนาย 3. ถือเอาแต่สิ่งที่นายให้ 4. ทำการงานให้ดีขึ้น 5. นำคุณของนายไปสรรเสริญในที่นั้นๆ ผู้ประพฤติเรียบร้อยด้วยดีในธรรมดังกล่าวแล้ว จัดว่าเป็นผู้ประพฤติธรรมเป็นสุจริต และจะไปอยู่ ณ ที่ใดๆ ก็ย่อมเป็นที่รักใคร่พอใจ และเอ็นดูของเจ้านาย ผู้ปกครองบังคับบัญชา นับได้ว่าสร้างที่พึ่งให้แก่ตนชั่วกาลนาน สาธุชนผู้ประพฤติตนเป็นคนดี ด้วยการทำตนให้เหมาะสมแก่หน้าที่ของตน ชื่อว่าเป็นผู้สุจริตต่อหน้าที่ ย่อมก่อความสุขกายสบายจิตให้เกิดแก่กัน ด้วยการประพฤติธรรมนั้น ย่อมอยู่เป็นสุขในโลกนี้และโลกหน้า ตามนัยแห่งพระพุทธภาษิตว่า ที่ได้วิสัชนามาแล้ว ในกาลเป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้ว จงเป็นปัจจัยอภิบาลท่านทั้งหลาย ให้เป็นผู้ปราศจากโรคพาธ ภัยพิบัติ อันตรายทั้งหลาย และจงเจริญไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติ ประสงค์จำนงหมาย สิ่งใดที่ประกอบด้วยความชอบธรรม ปรารถนาทุกประการเทอญ แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีประการด้วยประการฉะนี้
สาธุ สาธุ พุทธสุโภยิตา สาธุ ธัมมะสุธัมมตา สาธุ สังฆัสสะสุปฏิปัตติ อะโห พุทโธ อะโห ธัมโม อะโห สังโฆ อะหัง พุทธัญจะ ธัมมัญจะ สังฆัญจะ สรณังคตา อุปาสิกตัง เทเสสิง ภิกขุสังฆัสสะ สัมมุขา เอตังเมสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคามะ สัพพะทุกขาปมุจจเย ยะถาพลังจะเรยะหัง สัมมาสัมพุทธัสสะนัง ทุกขานิสรณัสเสวะ ทาจิอัสสังอนาคเต